สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า
เหล่าลูกเสือ
ได้จัดทำโครงการ
ของพีรรา
ฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด
ทนงองอาจ
หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ
สืบชาติเชื้อพงพันธุ์
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดที่ สาม
สมัครสมา
ระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
นโดยมีสามัคคีมั่น
ถึง สองกันยายน
พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนในอำเภอภูเวียง สิบสาม โรงเรียน อำเภอหนองนาคำ ห้า โรงเรียน อำเภอเวียงเก่า ห้า โรงเรียน รวม ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน ระยะเวลาการฝึกอบรม สาม วัน สอง คืน โดยมีนายทองสุขเกลี้ยงพร้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า
เหล่าลูกเสื
เป็นประธานในครั้งนี้
อของพีรรา
การฝึกการอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด
ทนงอง
หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอภูเวียง อำเภอเวียงเก่า อำเภอหนองนาคำ และจากสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตห้า
เหล่าลูกเสือ
โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อจัดการอบรมลูกเสือตามหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด สอง เพื่อจัดตั้งหน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา สาม เพื่อส่งเสริมให้หน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด จัดกิจกรรมในการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา
ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ